กะว่าจะมากินกินกินหรือว่าสวยงามอ๋อนี่ไง
ใช่ นี่ นี่พี่อยากกินร้านนี้
บ้านๆครับบ้านๆแล้วเราจะกินแหละร้านที่แบบต่อคิวเนาะเพราะแบบรู้ว่าดังเงี้ยเหรอ
มันหอมอ่ะ ใหญ่มากมาก หืมกรอบมาก วันนี้กินเยอะมาก
สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผ
สวัสดีค่ะเมษาเอพริลค่ะ
ม ตอนนี้เราอยู่ที่ London ขออนุญาตถอดแมสแล้วกันตอนนี้ไม่มีคนนะครับผมตอนนี้ประกาศของอังกฤษเขาก็ถอดแมสได้แล้วนะแต่ว่าเราก็ยัง safe ยัง
อ่า ครับ ใช่แต่เราก็ยัง
safe อยู่นะครับ
ระวังตัวระวังตัว
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรามาแบบปุบปับมากกะว่าจะมากินกินกิน
ใช่ เราจะมากิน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  อยากที่จะมาเก็บภาพให้กับคุณผู้ชม
ร้านแรกที่พามาเป็นร้านโปรดของเราเป็นอาหารสเปนเป็นแบบ tapas bar ที่ชื่อว่า
ทาปาส barrafina
แต่บอกก่อนนะว่าจองไม่ได้นะต้องมาต่อคิว
จองไม่ได้
walk in อย่างเดียวนะครับ
ครับ อร่อย อร่อยมาก
เฮ้ยนั่นนั่นของฉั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 นวางเลยวางเลยอีหนูอีหนูวางเลยนะ วางเลยนะอีหนู
อร่อย อร่อย อืม ดีเนาะ
ดีดีดี
ดีมาก
นี่ special menu นะครับก็เป็นเห็ดสามอย่างครับเป็นเห็ดป่ามีชมเป็นยงนะครับ แล้วก็ top ด้วยไข่ดาว ไข่ดาวชัดๆบอกเลยไข่ดาวแบบเกรียมด้วยข้างๆนี่กรอบด้วยไข่ดาวกรอบ
กะเพราอยู่ไหนกะเพราอยู่ไหน
เฮ้ย รอเลย ขอดูฟันดำหน่อย เรียบร้อยครับกับร้านแรกนะครับแต่ใจจริงนะชอบสาขานู้นมากกว่านะ
ใช่ จริงๆ มันมีหลายสาขานะคะ
เราชอบที่สาขาไหนนะ
ดีน
Dean Street
ดีนสตรีท
ที่ Dean Street มากกว่านะครับ
วันนี้เรามาแถวโคเวนการ์เด้น
เออแต่ว่าที่ชอบคือคนที่คุยสนุก waiter เออพนักงานคุยสนุกมากก็เลยแบบ
พนักงานเออ
happy มากนะครับ
ชอบ
แล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยอายุยี่สิบหกแล้วบอกเป็นนักเรียนด้วยเราบอกไม่ใช่บอกว่าสามสิบสองเขาแบบฮะฮะ
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ใช่ไปเดี๋ยวดูกันว่ามื้อต่อไปจะกินอะไรนะครับ
ครับผม
ร้านที่สองครับ เป็นร้านแบบ steakhouse ครับชื่อว่า hawksmoor
ค่ะ
สายเนื้อควรจะมาเพราะว่าเขาจะบอกเป็นส่วนๆเลยเนี่ย Prime ribs filet chateaubriand นี่คือส่วนที่เราสั่งกันนะครับมันหากินยากมากส่วนนี้จะเนื้อนุ่มไม่มีมัน
มี rump T-bone นะคะ sirloin
อืม rib eye นี่ก็ธรรมดา
ribeye
จะสั่ง porterhouse ด้วย porterhouse มันจะคล้ายๆ T-bone แต่ว่าใหญ่กว่าแล้วก็มันจะมีเนื้อที่หลากหลายกว่า
ระหว่างรอเนื้อมาก็มี starter นะคะ มี scallop ค่ะ มาแล้ว
ว้าว
ว้าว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 เต็มโตเลย นี่
อันนี้คือ chateaubriand มันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะเนื้อไม่มีมันแต่นุ่ม เอางี้ดีกว่า
อืม
นุ่มไม่มีความเหนียวเลย
อันนี้ Porterhouse
ส่วนนี้เนี่ย Porterhouse นะครับ มาพร้อมกระดูก อันนี้ แปดร้อย กรัม
ที่นี่เขามีเนื้อให้เลือกหลายแบบนะคะ แล้วก็สามารถเลือกน้ำหนักได้ด้วย แต่เขาก็จะมีบอกไว้ที่บอร์ดนะว่าแบบเนื้อแต่ละแบบคือสามารถเลือกได้น้ำหนักเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็สั่งเนื้อเสร็จแล้วเขาจะมีไซส์ให้เลือกเยอะมาก
ไซส์ที่ต้องสั่งคืออันนี้เลย อันนี้เป็น chips
Triple Triple Cut Fry
เห็นว่ามีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก คือแบบมีหลายขนาด
เป็น fry หลายแบบ
แล้วก็ mac and cheese ก็มักกะโรนีอบชีสนะครับ และอีกอันหนึ่งที่สั่งมาพิเศษเลยคือ bone marrow หรือว่าไขกระดูก มันจะเป็นไขกระดูกของวัว มีความมันๆหน่อย ก็มาราดบนสเต็ก อันนี้ก็สลัดนะครับ
แล้วก็ ผักสั่งมาให้ดู healthy healthy ไปไง
แต่จริงที่นี่เหมาะกับสายเนื้อมาก
ครับผม
มาลองดู เป็นไงครับร้านเมื่อกี้นี้ครับ hawksmoor
ถามว่าโอเคไหมก็ใช้ได้ แต่ว่า
สมกับที่รอคอยไหม
ไม่สมกับที่เราคอย
รู้สึกเหมือนกันว่าไม่เท่าครั้งแรกที่เคยกิน
รู้ รู้สึกว่าวันนี้เขาทำไม่ค่อยดี แบบสเต็กแบบว่าสุกไปเออ
อืม สุกไปนิดนึง
overcook ไปนิดนึงอะไรเงี้ย
สุกไปทำให้แบบมันมีความเหนียวขึ้นมานิดนึง นั่นแหละบางทีมันก็อยู่ที่วันและอยู่ที่คนย่างด้วยแต่วันนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยประทับใจ
อืม
hawksmoor เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอลุ้นมื้อต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่ไวน์ดีมากนะ mac and cheese ดีมาก
ผักก็ดีผักสดมาก
เออ ผักดีมาก แต่วันนี้เนื้อทั้งสองจาน
อืมแค่แค่ตัวสเต็กอะ scallop จริงๆก็ใช้ได้นะ
อืม
อืม
เนื้อทั้งสองจาน วันนี้ถือว่าเราผิดหวังเล็กน้อยครับ ไป กลับบ้านนอน เอาแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับผม
Good morning Good morning เช้านี้นะคะ
<laughs>
เราจะไปกินกันอีกแล้วแน่นอนวันนี้นะคะ จะชวนพี่นิวไป Borough Market นะ
ก็เป็นสถานที่ที่แบบนักท่องเที่ยวนะ
ใช่
มาแล้วก็ต้องไป
มันเป็น a must สำหรับการมาเมืองนอกของเรา เพราะว่ามันคือการเหมือนแบบไปเดินเล่น farmers market อะไรเงี้ยที่ต่างประเทศเขาจะชอบมีแบบวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็น feel แบบที่เราชื่นชอบเมืองไทยก็แบบไม่ค่อยมี ก็คือจะไปเดินเล่นแล้วมันก็จะมีแบบของให้กิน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 อยากกินอะไรก็กิน
เป็นเดินกิน street food นั่นแหละ
ใช่
ของประเทศอังกฤษนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปกินกันเลย
ใช่ ไปเลย
ด้านในจะเป็นอย่างนี้ครับ สีเขียวๆ แล้วก็เป็นร้านๆแบบนี้แหละ มีขายพวกชีส พวกอาหารแห้ง อาหารสด ต้นไม้ ดอกไม้ มีทุกอย่าง ก็ไปเดินเล่นกันวันนี้ ชิลๆ เดินกินไปเรื่อยๆ
ชอบมากชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยพี่ชอบแบบชอบจริงๆนี่คือเขาไม่ได้มีขายแค่แบบของกินที่แบบกินได้เลยนะแต่ของแบบเหมือนวัตถุดิบอะให้ซื้อกลับไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำกับข้าวก็มี
ก็มีเหมือนกัน ของสดของแห้งของทุกอย่างมีหมด
ใช่
แนะนำนะครับ ใครมา London ก็มาเดินเล่นดู ผมเคยบอกไว้ว่าตลาดนี่เป็นเหมือนแบบที่ที่เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนท้องถิ่นจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าอาจจะมีการเป็นท่องเที่ยวขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังได้ feel ของบรรยากาศคน local อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นผสมผสานแล้วกันระหว่าง local กับนักท่องเที่ยวนะ
เจอร้านแรกแล้วเดินผ่านแบบหอมมาก
หอมมาก
wild mushroom risotto นะคะ แบบน่ากินมากอ่ะ
เราชอบเห็ดกันอยู่แล้วไง
อืม
แปดปอนด์ห้าสิบครับ ไปจ้า ไปยินกินตรงไหนดีคะ
<laughs> เดี๋ยวหามุมก่อน
ไปนั่งกินกันก่อนปะ
ได้ได้
มา บ้านๆครับบ้านๆ
มีมีเห็ดแบบหลากหลายชนิดมากอ่ะ
สายเห็ดปลื้ม
<laughs> ในนี้มีเห็ดประมาณแบบสิบล้านชนิด
สิบล้านเลยเหรอ
เวอร์แบบ
จะลายนี่จริงเยอะมาก ถือว่าสวยงาม อ๋อ นี่ไง
พี่พี่อยากกินร้านนี้ Borough Market นะคะ มาถึงมันมีแบบร้านเด็ดร้านดังก็คือที่เราอยากกินก็คือตัว oyster นะ เป็นแบบหอยนางรมอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าร้านแล้วขอไปต่อแถวก่อน Richard Harvard Oyster นะคะ แถวยาวมาก แต่ว่าอยากกินมาก มีหลายอันโซเอาไปแล้วแง
มันขายดีจริงอ่ะ โอ้โห
เขาจะมีให้เลือกแบบว่าพันธุ์ของ oyster แล้วก็เลือกว่าเราเอาขนาดเล็กกลางหรือใหญ่อะไรเงี้ย แล้วเอาจำเอาแต่ละอันจำนวนกี่ตัวก็คือเราระบุได้หมดเลย
วันนี้กี่ตัวคะ
สิบสิบสิบ
สิบตัว ถ้างั้นคืนนี้ปั๊มลูก
นอน
ใหญ่จัง
ใหญ่มากมาก อันนี้ extra large นะคะ ใหญ่มากจริง
เยี่ยมเลย
แล้วก็อันนี้เป็นแบบ medium นี่ โอเค ลุย
จัดไป
ลุย ลุย
โอ้โหพร้อมมากพร้อมมากไอ้หนู
น้ำลายไหลอ่ะ อันเนี้ยจะเหมือนแตกต่างจากบ้านเรา หอยนางรมบ้านเราเขาก็กินกับแบบน้ำพริกเผากระถินแบบกระเทียมอะไรใช่ไหมของฝรั่งเขาก็จะกินแบบบีบมะนาว แล้วก็มีพวกแบบน้ำจิ้ม vinaigrette
พอบอกว่ามาอังกฤษนะเมษาบอกเลยว่า ต้องพามาร้านนี้นะ เจ้าแม่ oyster ควรได้เรามาลองชิม แล้วมันดังมากในเน็ต ถ้าใครชอบนะครับก็มาลองทานดูครับ oyster ของอังกฤษก็แตกต่างจากของไทยของญี่ปุ่นของฝรั่งเศสนะแต่ละที่มันก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
นี่ ผลงานเราวันนี้
ทั้งหมดกี่ตัวสรุป
ทั้งหมดสิบตัว
สิบตัว
ไปล้าง
ว้าว คืนนี้
นอน
<laughs> พาน้องมาอีกร้านนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน grilled cheese ก็เขาดังเรื่องชีสนะครับ แล้วก็คนต่อคิวเยอะมาก เช่นเดียวกันหอมชีสมาก
เยอะมาก
เตะจมูกเลยอยู่ต้นเลย
เจ็บเลย
อย่าโดนพี่เตะบ้างนะ
<laughs> ไม่อยากโดน ชอบการเดินเล่นที่นี่มากเพราะว่าคือเดินไปไหนอ่ะ แล้วมันผ่านแบบกลิ่นหลายกลิ่นมากอะไรอย่างเงี้ย เดินตรงนั้นก็ได้กลิ่นนั้นทีกลิ่นนี้ทีโอ้โหหอมมาก
มันมีสองแบบนะแบบแซนด์วิชกับอันหนึ่งเป็นแบบมันฝรั่ง potato
นี่มีให้เลือก
หัวเล็กๆนะครับ
toast sandwich หรือว่า breakfast There you go. Thank you.
กว่าจะได้กิน กินเลยครับพ่อกินร้อนๆอันเนี้ยขนมปังฉ่ำมากอะ
ชิมเร็ว หืม กรอบมาก โห
ยืด
ยืดกรอบ
grilled cheese ที่แบบฉ่ำมาก
หอม
ชีสหลายชนิดขนมปังกรอบ ถ้าเกิดใครชอบกินชีสนี่คือประทับใจแน่นอน เขาเป็นฟาร์มแล้วก็มีแบบพวก dairy product พวกนมอะไรพวกเนี้ย
เขามีเนี่ยมีโยเกิร์ต มีอะไรอย่างงี้ขายด้วย
เขาเลยมาแปรรูปมาเป็นโยเกิร์ตเป็นชีส แล้วก็มาทำเป็นร้าน grill แซนด์วิชที่ Borough Market แห่งนี้แล้วก็เลยดังขึ้นมาครับ
อืม
แต่จริงๆเขาเป็นฟาร์มมาก่อน ของแน่นอนว่าดีแน่นอน
อืมแล้วไปหาอย่างอื่นอีกไหวอีกปะ
ไหว
โอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเรียนอยู่ที่นี่หรือใช้ชีวิตที่เนี่ยคงซื้อแหลกแล้วอะเพราะว่าแบบน่าซื้อไปหมดเลย นี่เป็นพวกแบบวัตถุดิบเอาไว้ปรุง เพราะว่าแบกกลับไทยก็
ไม่ไหวต่ออีกแล้วครับ
อีกแล้วยังไม่จบไม่สิ้น
แล้วเราจะกินแหละร้านที่แบบต่อคิวเนาะเพราะแบบรู้ว่าดังเงี้ยเหรอ
มันหอมอ่ะ เปล่าอันนี้คือแบบไม่ได้รู้จักเลยแต่ว่ามัน
อืม มันหอมมาก แล้วก็น่าทานมากนะครับเป็นแรปปลากับกุ้ง
แรป ปลากับกุ้ง
แต่มันไม่มีอาหารไทยด้วยนะ เห็นป้ายเขียนเลยเว็บขนมครก ตอนนี้เราทำงานกันเป็นทีมครับ
ใช่ครับ เราต้องแยกร่างทำเวลานะคะ ระหว่างเมื่อกี้ นี่ได้แรปมา น้องได้ขนมมา นี่ร้าน humble crumble นะคะ น่ากินมาก มันเป็นแบบ Apple crumble แล้วคือเราก็คือแบบเลือกได้ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง
โอ้สวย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 
มีแบบ Apple มี rhubarb and strawberry อะไรเงี้ย หรือเลือกแบบครึ่งๆ อะไรอย่างงี้ก็ได้ กินคาว ตบด้วยหวาน ฟิน
เลิศ
ตอนนี้กินเยอะมากๆนี่คือเป็น
ควบสองมื้อ
มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวบไปเลย เนาะ
อืมมาปิดท้ายขนมหวานจ้า custard crumble อ่ะปิดท้ายงดงามจริง
ไอ้ว่าไอ้เลือกร้านดีอะ
เขาเลือก
ไอ้เลือกไอ้เลือกเกือบทุกร้านอร่อยหมด อืม หอม ละมุน นุ่ม กลมกล่อม อร่อย
Good choice.
เสร็จเรียบร้อยกับภารกิจวันนี้ครับกับ Borough Market
ใช่แล้ว อิ่มมาก อร่อย แล้วก็สนุกมากๆเลย
<sighs> อิ่มจนเหนื่อยอ่ะกินจนเหนื่อยเยอะจริงๆ
ใช่ ใช่ ที่นี่ก็อาหารอย่างที่บอกว่ามีให้เลือกหลายแบบ แล้วก็ราคาน่ารักจับต้องได้แบบหกปอนด์เจ็ดปอนด์แปดปอนด์อะไรเงี้ยคือราคาแบบไม่แพงเลยนะคะ
อืม
ก็กินกันได้หลายอย่าง
ที่ผมชอบคือเราได้เจออาหารหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นอังกฤษก็มีแน่นอนอยู่แล้วมีญี่ปุ่นมีไทยมีอิสราเอล
อืม
มีจาไมกามีแปลกๆที่แบบเราไม่เคยเห็นน่ะก็สามารถมาลองชิมที่นี่ได้หลากหลายมากแล้วก็แต่ละอย่างคือกินง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วย
เม็กซิกัน เยอะ ใช่ อร่อย
โอเคขอพักเรือนย่อยก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มถึงนี่แล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะไปกินอะไรอีกก็ต้องติดตาม
ไปพักก่อนนะจ๊ะน้องเข้ามาในร้านแล้วจะได้กินแล้วจะได้กินแล้วนะ
คิวต่อไปแล้ว
เย้หิวมาก
นี่ อันนี้เป็นเมนูพิเศษของวันนี้นะคะ beef tartare เป็นแบบ bone marrow
ว้าว
ตอนที่เราสั่งเขาบอกว่าเหลือแค่สองจานสุดท้าย
แล้วเขารีบวิ่งไปแบบ
ใช่เขารีบวิ่ง
ไปจองให้เลยนะ เพราะว่าตอนแรกเขามาเสิร์ฟเมนูก่อนแล้วเขาก็บอกว่าเหลือสองที่แล้วบอกท่านเดี๋ยวเข้ามาไปจองให้ก่อนมาเดี๋ยวอดกิน
น่ากินมากเลยอ่ะ
มา
อืมรสชาติมันแบบจัดจ้านมาก
Powerful มาก
อืม
punch แรงมากอะรสชาติมันจัดจัดจริง Monkfish เทมปุระกับ spicy mayo Monkfish นี่เป็นปลาที่หน้าตาแปลกๆหน่อย หน้าเขาน่ากลัวมาก
กว่าพี่อีกเหรอ
ใช่สิ พี่น่ารักนะจ๊ะ
เหรอจ๊ะ
เดี๋ยวลองชิมดูเนื้อนุ่มมากเฮ้ยอร่อยมากเลยมันเป็นเนื้อของ texture ปลาที่ไม่ค่อยเจอในปลาแบบที่เรากินกันนะเพราะ monkfish เป็นปลาน้ำลึกถ้าคนกินอาหารญี่ปุ่นน่ะจะชินกับตับเขาคืออันกิโมะอันกิโมะนั่นก็คือเอามาจากตับของปลา
เออ
monkfish นี่แหละตัวมันใหญ่มากตับมันเลยเยอะมากแต่เนี่ยเขาใช้เนื้อซึ่งมันทำให้เป็นนะโคตรเหนียวบอกเลยโคตรเหนียวปลาตัวเนี้ย
อันนี้ popular ของสเปน
โอ้แล้วก็กินกับ chorizo นะครับหรือว่าไส้กรอกสเปนข้างบนมันจะมีความเผ็ดๆนิดนึงของ chorizo Perfecto อร่อยมาก โต๊ะข้างๆถึงกับมองครับ เพราะว่าตอนที่เดินเข้ามาดีกว่า ตอนเราได้คิวเนี่ยเหลือแปดตัว พอนั่งปุ๊บเนี่ย ผมสั่งเลยว่าเอาปลาหนึ่งที่ ต่อจากเราเนี่ย ไม่ได้แล้วนะ หมดแล้วขายดีมาก โชคดีอีกแล้ว yes
อันนี้ lemon sole เป็น special ของวันนี้เนาะ
ว้าว เนื้อปลาดีมาก หอมเลมอนมาก เขาทำกับเลมอนด้วยก็ olive oil อร่อย ชอบ ปลาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินนะปลาตัวเนี้ย เพราะว่าอยู่ไทยก็หากินยาก ไม่ค่อยสดด้วยเพราะว่าเป็นปลาแบบพวกเมดิเตอร์เรเนียน ชอบกินปลา
ไม่น่าเลยฉลาด
นี่
เลือกเมียดี
อันนี้เป็นผักนะครับ เขาบอกคล้ายๆกับ leek หรือว่าต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็เอาไปเผา แล้วก็ทานกับซอสที่เป็นซอสของสเปน ใช่เลยอะ leek เลยอะซอสก็แบบซอสแบบมะเขือเทศหน่อยๆ มีความเผ็ดๆเบาๆ อร่อยนะ ผักหวานมาก
แกะปลาดีจนพนักงานเขามาชื่นชมนะคะ
ตอนแรกเขาแบบไม่รู้ไง เขาบอกว่าแบบให้เขาแกะให้ไหม เราก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ แกะได้อะไรเงี้ย บอกไม่เป็นไร it's okay I can I can do it เขาบอกรอโอเคโอเคก็ปล่อยไป เดินกลับมาอีกทีนึง ว้าว you เก่งมากเลย you good at this you know what you doing แบบ you รู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยว่าแกะเป็น ปิดท้ายครับ ด้วยไอศครีม เป็นไอศครีมน้ำผึ้งกับ saffron เป็นหญ้า saffron นะครับ สีแดงๆโคตรอร่อย ร้านนี้บอกเลย ชอบมาก ทั้งบรรยากาศ ทั้งอาหาร พนักงาน โคตรดี happy มาก meal นี้ มื้อนี้ happy มาก แนะนำครับ Sabor นี่ครับ
นี
ร้านโปรดของเราสองคนนะครับที่กินทุกวัน
่ ชื่อ Joe and the Juice นะคะ เข้าไปแล้วบรรยากาศเขาแบบสนุก พนักงานน่ารักทุกสาขาคือเป็นเหมือนกันหมดมาตรฐานมาก
ใช่
แล้วก็น้ำเขาอร่อยมากพวกเรา
ถึงแม้จะเป็นน้ำผักนะ แต่กินง่าย
ใช่ลองมาเกือบทุกเมนูแล้วจริงๆ อร่อยทุกเมนู แล้วก็จริงๆ มารอบนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเมื่อก่อนเขาขายแบบน้ำผลไม้แล้วก็เมเมนูอะน้อยกว่านี้เยอะตอนนี้เมนูเยอะมาก
ถูกต้อง เน้นน้ำผักเยอะ อืม
แล้วก็เริ่มมีอาหาร healthy มีพวกสลัด พวกแซนด์วิช
เน้นพวกวีแกนด้วย
ใช่นะคะ
ก็ถ้าเกิดใครมา
ถ้าชอบ
London หรือมายุโรปอะไรเงี้ยผมแนะนำมาก Joe and the Juice นี่คือร้านโปรดมาก
ใช่
ๆของเราสองคนครับ
ใช่ มีมีในหลายประเทศนะ
อืม Cheers
เดี๋ยว
มื้อสุดท้ายใน London นะครับ มื้อนี้ของเราครับ Pret นะครับผมร้านอาหารที่ง่ายๆ
นี่กระจายตัวอยู่ทั่วปัตตภีใน London เลยนะคะ
<laughs> ทั่วปัตตภี
จริงๆ เขามีสลัดนะคะ มี wrap มีแซนด์วิช มีน้ำ มีอะไรอย่างเงี้ยกาแฟกาแฟก็สามารถกินได้เลย
ถ้าใครมา London แล้วไม่เคยเห็น Pret นี่คือประหลาดมาไม่ถึง London แน่ๆ มีทุกตรอกทุกซอกทุกซอยจริงๆ ลองตามกันได้จริงๆมีหลายร้านเลยแหละที่อยากจะทานบางทีมีบางร้านที่ต้องจองก่อน คือแนะนำว่ามา London หรือมายุโรปสมัยเนี้ยควรจะจองร้านอาหารก่อนแล้ว เพราะว่าแทบจะทุกร้านเขาจะแบบไม่ค่อยรับ
ใช่
walk in เลย หรือว่าน้อยมากแล้วต้องรอนาน
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวมาใหม่แน่นอนนะครับกับทริปกินเราชอบกินกันอยู่แล้วทริปนี้อาจจะไม่ค่อยได้เน้นกินสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นปุบปับทัวร์มานะครับเป็นปุบปับทริปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้กินอาหารในหลายมื้อที่รู้สึกว่าใช้ได้และอร่อยบางร้านในร้านใหม่ด้วยที่เราได้กินกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ อืม
subscribe ช่อง New Chaiyapol แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะออกไปนอกเมืองแล้วไปนอกเมือง
ครับ
London กันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าไปไหนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า